สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หลิว อาจารียาลำบากตั้งแต่เด็กหาเงินได้วันละสิบบาท หลิว อาจารียานักร้องลูกทุ่งชื่อดังมีผลงานเพลงยอดฮิตมากมายซึ่งเธอได้มาเปิดใจถึงชีวิตช่วงวัยเด็กที่แสนจะลำบากถามว่าตอนเด็กเห็นว่าลำบากมากเจ้าตัวเผยว่าในช่วงนั้นลำบากมากเพราะว่าอยู่กับตากับยายมีช่วงหนึ่งไม่มีน้ำปลาต้องไปยืมข้างบ้านบางทีมันลืมไม่ได้ไปซื้อแล้วขอเงินยายไม่ได้เพราะตอนนั้นเด็กมากแล้วยืมบ่อยๆข้างบ้านก็บอกว่าอะไรแค่น้ำปลาไม่มีตังค์ซื้อมันก็คิดนะเออใช่แค่น้ำปลาทำไมซื้อไม่ได้ต้องไปยืมเขาถามว่าชีวิตลำบากขนาดนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เจ้าตัวเผยว่าจริงๆมันเป็นช่วงชีวิตพลิกผันตั้งแต่ป หก คุณพ่อเลิก support เราก็เลยลำบากตรงนั้นทุกวันนี้ก็ยังเจอบ้างหนูก็ยังส่งให้คุณพ่อคุณแม่ทุกเดือนถามว่าคุณพ่อคุณแม่ไปไหนเจ้าตัวตอบว่าแยกทางกันตั้งแต่เด็กและช่วงนั้นหารายได้ด้วยการห่อขนมจีบได้วันละ สิบถึงยี่สิบ บาทส่วนคุณตาเป็นช่างไม้คุณยายเป็นช่างทำอิฐบล็อกก็จะได้วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมกันก็ได้สองร้อยกว่าบาทซึ่งเราก็ต้องเรียนไปด้วยไหนจะค่าเรียนค่ากินค่าอยู่ถามว่าเราน้อยใจไหมว่าทำไมเราไม่มีคุณพ่อคุณแม่เหมือนเด็กคนอื่นๆเจ้าตัวตอบว่าตอนแรกๆก็รู้สึกค่ะแต่พอแบบอยู่ไปเรื่อยๆก็ชินท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ